Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
หุ้น AVENGERS Infinity Stock ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุญธรรม รจิตภิญโญเลิศ เขียน เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเป็นวิทยากรให้กับงานสัมมนาของแบงก์ขนาดใหญ่ที่มีแบงก์ญี่ปุ่นเป็นผู้ถือหุ้นหลักในเมืองไทย โดยพูดให้กับลูกค้ากลุ่มที่มั่งคั่ง ประธานกรรมการของหน่วยงานแห่งนั้นบอกกับผมว่าเขาเองเชื่อในการลงทุนด้วยการเลือกหุ้นแบบเป็นรายตัว หรือ bottom up มากกว่าวิธีที่ใช้การวิเคราะห์จากเศรษฐกิจมหภาคไปหาหุ้นรายตัว หรือ top down ในแบบที่ผมถนัด ประโยคดังกล่าวมีอิทธิพลต่อความสนใจด้านการลงทุนของผมตลอดมาหลังจากวันนั้น เมื่อได้ทำงานด้านการวิเคราะห์แนว bottom up ในเวลาต่อมาจึงส่งผลต่อวิธีการลงทุนของผมทั้งในงานและของตนเอง โดยเปลี่ยนจากการใช้วิธี top down มาเป็นแบบผสมกันกับวิธี bottom up หนังสือเล่มนี้มีที่มาจากที่เมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ ผมกลับไปอ่านบทความที่เคยเขียนไว้เมื่อสองปีก่อน เกี่ยวกับการลงทุนผ่านสโตนต่างๆในภาพยนตร์ Avengers ก็เลยนำมาปรึกษากับทางสำนักพิมพ์อมรินทร์ howto ว่าอยากจะปรับบทความดังกล่าวมาทำเป็นหนังสือ ซึ่งก็ได้กลายมาเป็นหนังสือเล่มนี้ ผมตั้งใจให้หนังสือเล่มนี้เป็นการต่อยอดจากหนังสือจิบกาแฟท่องเน็ตเล่นหุ้นก็รวยได้ในสี่มิติคือ หนึ่ง เนื้อหาของตัวละครหนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งอธรรม นั่นคือธานอส ซึ่งเป็นตัวแทนภัยพิบัติต่างๆของโลก อาทิโควิด ในภาษาทางการเงินหมายถึงความเสี่ยงแบบเฉพาะตัวที่ไม่สามารถขจัดออกไปด้วยการกระจายความเสี่ยงโดยถือหุ้นหลายๆตัว และโลกิ ซึ่งเป็นตัวแทนความผันผวนของตัวแปรทางเศรษฐกิจและการลงทุน อาทิ อัตราเงินเฟ้อและอัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์เสี่ยง เช่น ตลาดหุ้น ในภาษาทางการเงินคือความเสี่ยงแบบเชิงระบบ ด้านฝั่งธรรมะก็คือเหล่าฮีโร่อเวนเจอร์สกับหิน Infinity Stone โดยประกอบด้วย Power Stone และ Mind Stone ซึ่งเปรียบเสมือนวิธีแนวทางการลงทุนในสไตล์ Macro Investor หรือแนวทาง Top Down ผ่านการสังเกตและวิเคราะห์ผู้มีบทบาทในการตัดสินทางเศรษฐกิจและการเมืองในเวทีระดับโลกสำหรับ Power Stone และผ่านการวิเคราะห์ตัวเลขที่เป็นข้อมูลทางเศรษฐกิจและการเงินสำหรับ Mind Stone จากนั้นจะเชื่อมไปยังส่วนการตัดสินใจการลงทุนผ่าน Space Stone และท้ายสุดจะใช้ Reality Stone สำหรับการเลือกหุ้นรายตัวและ Time Stone สำหรับรูปแบบการลงทุนแห่งอนาคต ซึ่งทั้งคู่เป็นแนวทางการลงทุนแบบ Bottom Up สอง มีการลงทุนในตราสารทุนที่ไม่ใช่แค่หุ้นที่ออกมาให้ซื้อขายแบบ ไอ พี โอ เท่านั้น นั่นคือ เอส พี เอ ซี ซึ่งอยู่ในส่วนของ Soul Stone สาม มีการลงรายละเอียดในแต่ละดัชนีเศรษฐกิจว่าจะประเมินว่าดีหรือไม่ดี แค่ไหนแบบชัดเจน รวมถึงได้แบ่งดัชนีดังกล่าวเป็นกลุ่มๆ อย่างเป็นระบบ สี่ เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้มีความทันสมัย ทั้งในมุมนโยบายการเงินและทีมของประเทศหลักของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา หลังจากโจไบเดนชนะการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ และทีมการลงทุนในช่วงโควิด บทที่หนึ่ง ไอรอนแมนและนโยบายเศรษฐกิจ เมื่อเราดูภาพยนตร์ AVENGERS ที่เป็นภาคแยกของฮีโร่แต่ละคน จะเห็นว่าทั้งบรรยากาศและสถานการณ์ในเรื่องล้วนดำเนินไปตามคาแรคเตอร์ของซูเปอร์ฮีโร่นั้นๆ และยิ่งฉากหลังเป็นศูนย์กลางทางการค้าอย่างสหรัฐอเมริกา การเปลี่ยนนักแสดงหลักอย่างประธานาธิบดีก็ย่อมเขย่าวงการเศรษฐกิจโลก คาแรคเตอร์ฮีโร่ของแต่ละคนมีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุน MI แค่ไหน คงจะอธิบายยาก หากไม่ยกบุคคลจริงมาผ่าตัดภูมิหลัง และทิศทางนโยบายสำคัญสำคัญมาให้เห็นกันชัดๆ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วจะเห็นว่าโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ที่เพิ่งจะขึ้นสู่อำนาจหมาดๆ ขณะที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด คล้ายคลึงกับไอรอนแมนหรือโทนี่สตาร์กมาก เนื่องจากเป็นฮีโร่ที่เชื่อมั่นในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายและมีชุดเกราะอันทรงพลังที่บินได้พร้อมติดตั้งอาวุธได้ครบครัน ทางไบเดนก็เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ เขามีโครงการที่จะลดการปล่อยก๊าซของเสียให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ โดยมีทีมงานนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และนักวิทยาศาสตร์ด้านฟิสิกส์จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที เป็นหัวหน้าทีมงานด้านความมั่นคง ทั้งโทนี่สตาร์กและโจไบเดนยังมีจุดเชื่อมโยงที่เหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือการสูญเสียคนที่รัก ความไม่สมบูรณ์ของร่างกายตนเอง และความปรารถนาที่จะให้เหล่าอเวนเจอร์สหรือทีมงานด้านต่างๆอยู่ภายใต้คำสั่งของรัฐบาล การสูญเสีย ไอรอนแมนสูญเสียพ่อและแม่ในอุบัติเหตุตั้งแต่ยังเล็ก ในขณะที่โจไบเดนก็สูญเสียลูกชายโบไบเดนด้วยโรคมะเร็งสมองในวัย สี่สิบหก ปี และก่อนหน้านี้เขายังเคยสูญเสียภรรยาและลูกในอุบัติเหตุมาแล้ว ความไม่สมบูรณ์ของร่างกาย ไอรอนแมนสูญเสียหัวใจจากการทำร้ายของผู้ก่อการร้ายจนต้องใส่หัวใจเทียม ในขณะที่ไบเดนก็เคยเป็นโรคหัวใจห้องบนเต้นไม่สม่ำเสมอ ความเชื่อ จุดที่ทำให้ไอรอนแมนและกัปตันอเมริกาทะเลาะกันจนเกิดสงครามคือ ความเห็นที่ว่าควรจะให้เหล่าอเวนเจอร์สปฏิบัติการภารกิจต่างๆภายใต้คำสั่งของรัฐบาลและองค์กรของโลกหรือไม่ โดยไอรอนแมนเห็นว่าอเวนเจอร์สควรทำงานภายใต้คำสั่งของรัฐบาล ไบเดนเองก็มีความคิดเห็นคล้ายกับไอรอนแมนที่ว่าทีมงานต่างๆของประเทศควรอยู่ภายใต้คำสั่งของรัฐบาลและองค์กรของโลก ในขณะที่กัปตันอเมริกาเห็นต่างว่าไม่ควรให้เหล่าอเวนเจอร์สปฏิบัติภารกิจภายใต้คำสั่งของรัฐบาลและองค์กรของโลก เช่นเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์หรือกัปตันอเมริกาที่มองว่าสหรัฐอเมริกาไม่ต้องไปพึ่งพาพันธมิตรอย่างยุโรปในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ รวมถึงบอริส จอห์นสัน หรือกัปตันยูเคที่เห็นว่าอังกฤษควรออกจากองค์กรสหภาพยุโรป ผมอยากโฟกัสนโยบายเศรษฐกิจสองประเด็นหลักของโจไบเดนที่มีผลต่อทิศทางการลงทุนของชาว MI นั่นคือ นโยบายการคลังหรือภาษีและนโยบายพลังงาน ประเด็นแรกคือ นโยบายการคลัง นักลงทุน MI ต้องติดตามการปรับเปลี่ยนอัตราภาษีหรือดอกเบี้ยอย่างละเอียด เพื่อจะได้รู้ว่ากติกาของประเทศที่ตัวเองลงทุนนั้นจะได้หรือเสียประโยชน์มากน้อยแค่ไหน โดยไบเดนได้ประกาศนโยบายด้านภาษีของ ซึ่งเน้นการเก็บภาษีคนรวยเพื่อนำมาสร้างงานให้กับชนชั้นกลางและล่าง ผ่านโครงการในส่วนภาคอุตสาหกรรมไอที พลังงานสะอาด และเศรษฐกิจใหม่ ตามแนวที่เขาถนัดเมื่อประมาณเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งตั้งเป้าว่าจะเพิ่มรายได้ให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกามากกว่า สามจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ภายในช่วงเวลา สี่ ปี นับจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การคิดภาษีมรดกภายใต้กฎหมายในปัจจุบัน เมื่อผู้ได้รับมรดกได้รับการโอนเงินเข้ามาจะไม่ต้องเสียภาษีในส่วนของกำไรหรือ Capital Gains เมื่อมีการตีค่าราคาประเมินในช่วงที่ได้รับมรดกเพิ่มขึ้นจากตอนที่ได้รับมรดกในพินัยกรรม โดยร่างกฎหมายของไบเดนจะคิดภาษีจากมรดกทั้งก้อน สอง ร่างกฎหมายของไบเดนขึ้นอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีระยะช่วงครับที่มีระยะช่วงชั้นของรายได้ที่สามารถนำไปใช้ในการคำนวณภาษีหรือ tax bracket สูงสุดจาก สามสิบเจ็ด ครับสูงสุดจาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราก่อนที่ทรัมป์จะใช้กฎหมาย Tax Cuts and Jobs Act ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ออกมาเพื่อลดภาษีในบางกลุ่มรายได้ สาม เก็บภาษีกำไรจากการขายหุ้น หรือ Capital Gains และเงินปันผลด้วยอัตราปกติตามกฎหมายปัจจุบัน ด้วยอัตราพิเศษสูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมรายได้จากการลงทุนสุทธิ หรือ Net Investment Income Tax แต่จะยกเลิกอัตราภาษีพิเศษดังกล่าวในกรณีที่รายได้ก่อนหักภาษีมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ขึ้นไป แล้วเปลี่ยนมาเก็บภาษีด้วยอัตราพิเศษที่สูงสุด สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สี่ จำกัดหมวดค่าลดหย่อน ซึ่งทำให้ไม่ต้องเสียภาษีในบางช่วงของรายได้ ตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แรก ไม่ต้องนำมาคิดเป็นฐานภาษี อย่างไรก็ดี ร่างกฎหมายของไบเดนกำหนดให้การลดหย่อนไม่สามารถทำให้หนี้สินทางภาษีลดลง มากกว่าหรือเกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าผู้เสียภาษีจะมีฐานอัตราภาษีสูงก็ตาม ห้า ร่างกฎหมายของไบเดนเพิ่มอัตราภาษีนิติบุคคลจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หก กำหนดอัตราภาษีขั้นต่ำสำหรับบริษัทที่มีรายได้ทางบัญชีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ โดยต้องจ่ายภาษีไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทางบัญชี ตรงนี้บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่หลายแห่งจะได้รับผลกระทบ เจ็ด ไบเดนจะยกเลิกการสนับสนุนด้านภาษีในธุรกิจน้ำมันและแก๊ส รวมถึงการผลิตถ่านหิน และให้เรียกเก็บเป็นค่าใช้จ่ายในการสำรวจแหล่งพลังงาน แปด ยกเลิกช่องโหว่กฎหมายอสังหาริมทรัพย์ที่เลี่ยงการจ่ายภาษีเงินได้จากการขายทรัพย์ หรือ Capital Gains ของอสังหาริมทรัพย์ โดยไม่สามารถแลกเปลี่ยนที่ดินหรือสินทรัพย์ที่มีกำไรกับสินทรัพย์ที่ใกล้เคียงกันได้ เก้า การขจัดไม่ให้มีการใช้เทคนิคเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือ tax havens โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ทั้งนี้คาดการณ์ว่านโยบายเหล่านี้น่าจะบังคับใช้ได้ราวไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ส่วนนโยบายด้านพลังงานไบเดนจะเน้นพลังงานสะอาด โดยจะใช้งบ สอง ล้านล้านดอลลาร์ในช่วงระยะเวลา สิบ ปีนับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าไบเดนจะมีกลยุทธ์การขายแนวคิดดังกล่าวในลักษณะที่แยบคายกว่าสมัยบารักโอบามาและฮิลลารีคลินตันดังนี้ ไบเดนเสนอให้อัปเกรดอาคารที่เป็นตึกสูง สี่ ล้านแห่ง และบ้านที่อยู่อาศัย สอง ล้านหลัง ให้เป็นระบบพลังงานสะอาดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยรัฐจะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน โครงการดังกล่าวจะเท่ากับเป็นการสร้างงานใหม่อีก หนึ่ง ล้านตำแหน่ง ทั้งยังมีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตของพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ด้วยการติดตั้งแผงโซล่า ห้าร้อย ล้านหน่วย และกังหันลมอีก หกหมื่น หน่วย รวมถึงมีการสร้างสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ ห้าแสน แห่งทั่วสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้ไบเดนหวังว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้พลังงานสะอาดแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า อย่างไรก็ดีเทคนิคนำเสนอที่เคยใช้ในการโต้วาทีกับทรัมป์สำหรับประเด็นนี้จะเปลี่ยนไปจากในอดีต โดยไบเดนจะเน้นการนำเสนอในรูปแบบของแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สร้างงานใหม่ได้ แทนที่จะมองในรูปแบบของสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเพียงอย่างเดียว แถมยังวางแผนที่จะผ่านกฎหมายด้านพลังงานสะอาด บางฉบับด้วยคำสั่งของประธานาธิบดี หรือ Executive Action แทนที่จะต้องผ่านการโหวตทั้งสองสภา ซึ่งแผนของโอบามาในอดีตไม่สามารถออกมาเป็นกฎหมายที่เน้นการซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้ เนื่องจากติดค้างอยู่ที่วุฒิสภา ซึ่งพรรครีพับลิกันมีเสียงข้างมาก นักลงทุน MI ต่างก็ต้องลุ้นว่าประธานาธิบดีไบเดนจะทำได้ไหม ในระยะเวลาระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ หรือ สี่ ปีในตำแหน่งของเขาและเมื่อพ้นวาระของไบเดนไปแล้ว แนวโน้มทิศทางนโยบายของสหรัฐอเมริกาก็มีความเป็นไปได้สองด้าน นั่นคือ ถ้าประธานาธิบดีคนต่อไปมาจากพรรคเดโมแครต ก็จะวางนโยบายที่ค่อนข้างสอดคล้องกับไบเดน แต่จะออกไปในเชิงสังคมนิยมมากกว่า โดยเน้นให้ความช่วยเหลือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยมากขึ้น หรือกรณีที่มาจากพรรครีพับลิกัน ก็จะออกนโยบายในเชิงทุนนิยมที่เน้นอเมริกาชนผิวขาว เพราะเรื่องราวดีๆฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks